หนึ่งวันพันเหตุการณ์กับครูนัตตาอีกแล้ว วันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามีนัดแต่งหน้าให้เด็กๆไปเดินขบวนแห่เทียน ตื่นมาก็ทำการเก็บที่นอนก่อนเลยค่ะ แต่ระหว่างเก็บที่นอนอยู่นั้นขออีกสักห้านาทีละกัน ทุกคนมันง่วงมาก แต่ก็นั่นแหละค่ะ เราก็ประคับประคองชีวิตมาจนแต่งตัวตื่นเช้าแบบนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็คือกาแฟมาค่ะ ต้มกาแฟไปกินโรงเรียนกัน วันนี้ครูนัตตากินเป็นอเมริกาโน่ ก็จะใส่กระบอกน้ำคู่ใจไปโรงเรียนแบบนี้เลย เตรียมตัวพร้อมแล้วไปค่ะ ไปโรงเรียนกัน เปิดประตูออกมาจากบ้านพักก็คือฝนตก ฝนตกแบบนี้บรรยากาศน่านอนมากแทบจะไม่อยากไปโรงเรียนเลยค่ะ มาถึงโรงเรียนก่อนที่จะเริ่มแต่งหน้า ครูนัตตาก็ขอเติมพลังก่อนค่ะ จากนั้นก็ขอโดบกาแฟนิดนึง อร่อยไม่อร่อยดูจากสีหน้าได้เลย หลังจากนั้นเราก็เริ่มปฏิบัติการแต่งหน้าเลยค่ะ วันนี้แต่งให้ทั้งหมด สิบเอ็ด คน โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งหน้าและนี่คือผลงานของนัทเอง ยังดีที่มีน้องสาวแต่งช่วย วันนี้ก็เลยเสร็จก่อนเวลาไปมากๆเลยค่ะ หลังจากแต่งเสร็จก็ขอเติมพลังอีกหนึ่งรอบ ทุกคนมันเหนื่อยมากๆ ครูนัตตากับน้องสาวก็คือตั้งใจกินมากๆ เพราะว่าหิวสุดๆเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงเวลาเดินขบวนแล้วค่ะ และนี่คือบรรยากาศขบวน แล้วก็ผลงานการแต่งหน้าแต่งตัวของครูนัตตาและคณะครูเอง ปีนี้ก็คืออลังการมากนะทุกคน ก็คือเอาเกวียนมาแห่เทียนเลยค่ะ ส่วนครูนัตตานั้นก็รับบทดูแลนางรำต่อ มีบีบหน้างานด้วยนะทุกคน เพราะว่าเด็กๆไม่ได้ซ้อมถือเทียนมาก่อน ก็เลยต้องบีบกันนิดนึงค่ะ เสร็จงานทุกอย่างแล้วทำงานเหนื่อยๆแบบนี้ต้องหมูกระทะเท่านั้นค่ะ หมูกระทะเยียวยาทุกอย่างจริงๆค่ะทุกคน หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องไปต่อด้วยของหวาน ได้เป็นชาเย็นกดของเซเว่น แล้วก็แวะไปหาของหวานอีกนิดนึง ตอนแรกก็คือไม่รู้จะกินอะไรนะทุกคนไม่มีอะไรที่อยากกินเลย ก็เลยเดินมาดูเชลฟ์ตรงนี้ ตอนแรกก็น่าจ่อยนะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่อยากกินมันหมด แต่แล้วตาก็เหลือบไปเห็นสิ่งที่อยากกินพอดี ยกให้วันนี้เป็นวันสมหวังอีกหนึ่งวันไม่เป็นคนหมานแล้วนะคะ หลังจากได้ของทุกอย่างแล้วก็ไปค่ะกลับบ้านพักกลับมาถึงก็มืดค่ำอีกแล้วค่ะทุกคน มาถึงห้องก็ทำการกินสิ่งที่ซื้อมา บอกเลยว่าปังปิ้งคืออร่อยมาก ชาเย็นก็คืออร่อยสุดๆ ได้นอนกินแบบนี้ก็คือฟินมากๆนะทุกคน วันนี้เหนื่อยมากๆ ขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะคะ